สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขสายด่วนรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวหางเดียวทุกสำนักเลยแอดก็จะไปไวๆเพราะว่าสายด่วนโค้งสุดท้ายแล้วทุกอาจารย์ทุกสำนักฟาดทีเด็ดออกมาหางเดียวเม็ดเดียวทุกอาจารย์เลยติดตามไว้เลยนะคะในคลิปนี้สรุปทุกเม็ดเลยอ้าวมาดูสิบหกกันยาปีหกแปดตัวเลขสองตัวล่าง สองตัวล่างของวันที่สิบหกสิงหาก่อนสิ่งแรกสิบหกสิงหาให้ไว้สองตัวล่างสี่หกและหกสาม สี่หกและหกสามผลรางวัลมาที่หกสามตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับล่างเน้นล่างนะคะมาตรงๆเลยมาตามต่อของวันที่หนึ่งกันยายนนะคะหนึ่งกันยายนปีหกแปด สองตัวล่างมีท่านใดชอบเน้นๆสองตัวล่างกันไหมคะสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาให้ไว้สองหางเท่านั้นสองหางเท่านั้นก็คือสามหนึ่งและสามเจ็ด สามหนึ่งและสามเจ็ดเป็นไงคะผลรางวัลมาที่สามหนึ่งตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลยสามหนึ่งตัวเดียวเน้นๆบางท่านโชคดีตังเต็มกระเป๋าเลยเอาไปลุ้นกันต่อเลยของวันที่สิบหกกันยายนปีหกแปดนี้นะคะ แอดดื่มน้ำก่อนนะคะขออนุญาตนะคะ วันที่สิบหกกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองตัวล่างสองตัวล่างเป็นตัวอะไรดีคะสองหางเท่านั้นสองหางเท่านั้นแปดเก้าและแปดสอง แปดเก้าและแปดสองนะคะชอบไหมคะเลขแปด แปดเก้าและแปดสองเอาไปลุ้นกันเลยกลับด้วยเผื่อกลับเขาเรียกว่าปกติออกตรงแต่ไม่มีอะไรแน่นอนกันพลาดไว้เราก็กลับไว้สักหน่อยนะคะเห็นบอกว่าสองตัวล่างกันบนติดไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีเผื่อว่าไม่แน่นะคะให้ล่างออกบนบนออกล่างก็เป็นไปได้มาตามกันต่อนะคะชุดขนมไทยตามกันต่อชุดขนมไทยสายด่วนโค้งสุดท้ายปังมากๆเลยสามตัวแตกหางเดียวหางเดียวสิบหกกันยายนปีหกแปดอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วก็มีคำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงสูง เสี่ยงเสมอ เมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลขนะคะ มีแนวทางดีกว่าเดา ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ลองติดไว้ ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านนะคะ ยังไงขอให้เข้าใจทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุด ขนมไทย สิบหก กันยาปี หกแปด สาม ตัวแตกเข้าไปที่จะให้ไปที่เลขสอง เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้า จับคู่ออกมาสองตัวจับให้ เก้าห้า เก้าเจ็ด และ ห้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด และ ห้าเจ็ด หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน เอาจัดไปชอบก็ติดไว้ ขอให้ทุกท่านมีโชคร่วมกันนะคะ ยังไงก็ติดไว้มาตามกันต่อ มาตามกันต่อตัวเลขถล่มเจ้ามือตัวเลขถล่มเจ้ามือแรงไม่หยุด แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เขาเรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลขวิ่งบนแน่นอนแน่นอนเลขวิ่งบนไม่พลาดแน่ๆงวดวันที่สิบหกกันยายนปีหกแปดให้ไว้เลขถล่มเจ้ามือไปที่เลขสี่นะคะเลขสี่วิ่งบนแน่นอน จับคู่ให้ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่แปด สี่หนึ่งและสี่แปดอย่าลืมนะคะชุดก่อนหน้านี้ให้ไว้เลขห้าและเลขสี่เราไปจับคู่ลองดูก็สี่ห้าหรือสี่สี่ สี่ห้าหรือสี่สี่ติดไว้นะคะชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแอดก็จะเอามาฝากทุกชุดที่คิดว่าใช่ว่าแม่นนะคะอ่ายังไงมาตามต่อมีอีก มีอีกนะคะของชุดอะไรเอ่ย มาตามต่อนะคะด่วนที่สุดด่วนที่สุดตัวเลขอะไรเอ่ยด่วนที่สุดเลขกองสลากนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาให้ไว้สามห้าหก สามห้าหกเลขสอง สองตัวล่างคือสามหนึ่งผลรางวัลมาสามตัวแตกและสองตัวเด้งบนล่างคือสามห้าหกและสามหนึ่ง สามห้าหกและสามหนึ่งเข้าแตกบนล่างตรงๆมาตามของใหม่จะมาตามที่เขาให้ไว้หรือไม่เราไปลองลุ้นกันนะคะแอดก็เอามาฝากนะคะเลขซองไหนที่คิดว่าเด็ดว่าแม่นยอมเสียเงินนะคะเขาเรียกว่าแอดยอมเสียเงินซื้อมาฝากนะคะบางท่านบอกเลขเข้าหรือไม่เข้าแอดไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเลขแม่นแอดก็ซื้อซองมาฝากให้ฟรีด้วยนะคะอ้าวมาตามต่อของใหม่ ตามต่อของใหม่นะคะ ตืดตืดตืดเปิดซองก่อนด่วนที่สุดวันที่ สิบหก กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะด่วนที่สุดเลยเลขกองฉลากให้ไว้ สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด และ หกแปด สี่หนึ่งเจ็ด และ หกแปด ปกติเข้าตรงๆเราก็จับติดไว้เราเรียกว่าอ่าสองตัวข้างบนก็ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ติดไว้หน่อยนะคะ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หรือว่าไปจับคู่เลขเจ็ดเลขหกเลขแปดไปจับลองดู เจ็ดหก เจ็ดแปด หกแปด แบบนี้ ชอบไหมคะ ชอบก็ติดไว้ ไม่ชอบคือเลื่อนผ่าน แอดก็พูดเยอะจนเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะคะ เอายังไงคืนนี้ต้องเอ่อเขาเรียกว่าแอดก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ ต้องดูตัวเลขลงคลิปนะคะ จนพรุ่งนี้เลย ก็ใจยุ่งยุ่งนิดหนึ่ง เอายังไงขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ ยังไงขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ขอให้โชคดีมีชัย สี่โมงขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนรอชมคลิปสรุปอีกครั้งหนึ่งอีกเอ่อทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ห้ามพลาดมีทีเด็ดแน่นอน แอดลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมสายด่วนก่อนเที่ยงด้วยนะคะ ทีเด็ดมากยังไงก็แตกให้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ